โหดมากนะครับเจ้าลุง โหดมากนะครับเจ้าเนี่ย <laughs> ดูมันลิ้นห้อยเหมือนตาเยิ้มเลยครับ เหมือนตาเยิ้มเหมือนลุงต้วนเลย ดูมันลิ้นห้อยมันทำเหมือนลุงต้วน ลุงเตื้อนของ พี่น้องตัววายนะครับ ครอบครัวตัววายเห็นไหมลุงต้วนมันจะ ลิ้นห้อยเหมือนอันนี้ ลุงต้วน นะครับ มึนนะครับเจ้าลุงเนี่ยมึนมึน พี่บัมโดเนี่ย เอามาใหม่นะครับ พี่บัมโดนี่คือ เอามาใหม่ เจ้าลุงมาอยู่ก่อน พี่บัมโดคือเอาตัวใหญ่มาแล้วนะครับเจ้าลุงเลี้ยงแต่เด็ก เจ้าเนี่ยมึนนะครับมึนมึนนะครับมึนที่สุด เห็นใครวอกแวกอะไรไม่ได้มัน แบบกลัวเขาลื่นนะครับ กลัวเขาเกินหน้าเกินตา เจ้านี่โหดเจ้าลุงมา เร็ว มันกลัวเรานะครับมันกลัวเราจัดการมัน <laughs> มันกลัวเราจัดการมันเจ้าลุง ตีมันเยอะมาก <laughs> เจ้านี่ นะครับ มันไม่มีเหนื่อยนะครับ หมาใครแบบ เหนื่อยบ้างนะครับ เจ้าลุงนี่ไม่มีเหนื่อยเลย เห็นใครได้ดี เป็นไม่ได้นะครับต้องมาจัดการ ตอนนี้มันกำลังดูสถานการณ์อยู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังดูสถานการณ์อยู่พี่บัมโดก็ ไป <laughs> คดคาดคดคาดนิดนึงนะครับ ตั้งแต่พี่ปิ๊บนะครับ ตั้งแต่พี่ปิ๊บนี่ไม่ค่อยวุ่นวายกับใคร ครับมันจอบนะครับเจ้าลุงเนี่ย มันจอบ มันจอบมันคอยมันจอบมันคอย โดนตี ยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมัน คิดว่าเราดีกับมันแล้วนั่นนั่นเริ่มละเริ่มละ เริ่มละเริ่มละ จ้องแต่กัดเป็ดกัดไก่นะครับเจ้าลุงเนี่ย เต็มที่เลยนะครับเจ้าลุง นะครับ อันตรายนะครับเจ้าลุง ปิ๊ปปี้ อ๋อ คุณปิ๊ปปี้นี่มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือคุณตดนะครับ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยตดแล้ว ไม่ค่อยตดแล้ว ก็เลยยังไม่ได้ใส่ชื่อตดนะครับ ไปอยู่ที่ปิ๊ปปี้เหมือนเดิม ช่วงหนึ่ง โอ้ ตดมาก อันนี้ก็เป็นยามเย็นแล้วนะครับ เป็นยามเย็นๆ ตะเว็นก็ตกดินไปแล้ว อันนี้ครอบครัวตัวปอนะครับ ปิ๊ปปี้ บัมโนบี้ ลุงโลดปี้นะครับ ไอ้ที่บ้านก็มีโซกี้ เงินงี้คำขี้ครับ <laughs> โหดมากครับ ปิ๊ปปี้ ครอบครัวตัวบี ปิ๊ปปี้ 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 โอเคนะครับ ฝากไว้พอหอมปากหอมคอนะครับ กับเจ้ารุ่งหน้ามึนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ